สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แพท ณปภาหอบกระเช้าพาลูกชายน้องเรซซิ่ง ไปไหว้คุณย่า โดนทักหน้าเหมือนกันมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถึงว่าจะมีลูกแล้วแต่ความฮอตนั้นไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยสำหรับแพท ณปภา ตันตระกูลที่ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ตอนนี้จะต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความสวยและความฮอตก็ไม่เคยหายไป ซึ่งตอนนี้ทางด้านแพท ณปภาได้เปิดใจคุยหนุ่มคนใหม่อายุห่าง สิบสี่ ปี โดยบอกว่าคุยกันมาได้ร่วมปีแล้ว แต่จะขอคุยไปแบบนี้ไม่มีสถานะและไม่ได้เปิดเผยตัวตน ด้านแฟนใหม่ก็เข้ากับลูกชายน้องเรซซิ่งได้เป็นอย่างดี ล่าสุดทางด้านแพท ณปภาหอบกระเช้าพาลูกชายน้องเรซซิ่งไปหาพ่อแม่อดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งในวันตรุษจีน โดยได้นำกระเช้าผลไม้ไปไหว้คุณแม่อดีตสามีและทางด้านคุณแม่อดีตสามีก็ได้มีการให้อั่งเปาหลานชายน้องเรซซิ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูจากสีหน้าคุณย่าที่ได้เจอหลานชายแล้วก็แฮปปี้ยิ้มไม่หยุดเลยทีเดียว และต้องบอกเลยว่าแพท ณปภาเป็นคนที่น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียว พาหลานชายไปหาคุณย่าทุกโอกาสสำคัญ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ